ที่ประชุมสภาผู้บริโภคอาเซียนบวกสามเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคในเศรษฐกิจดิจิทัลและ เอ ไอ เผยองค์กรของผู้บริโภคในอาเซียนกังวลอย่างหนักถึงภัยไซเบอร์ที่สร้างความเสียหายลุกลามอย่างก้าวกระโดดในขณะที่การให้ความรู้กับผู้บริโภคและกฎหมายที่มีอยู่ก้าวตามไม่ทันมิจฉาชีพจนเป็นภัยคุกคามเศรษฐกิจ และชีวิตของประชาชนอย่างร้ายแรงเผยข้อมูลเวียดนามเจ็บหนักปี หกหก เสียหายสูง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ผู้บริโภคฮ่องกงสูญเงินไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ส่วนไทยไม่น้อยหน้าเงินหายจากกระเป๋าหรือบัญชีธนาคารวันละ เจ็ดสิบแปด ล้านบาท พร้อมประกาศจับมือ เอ็ม โอ ยู รวมพลังเข้มแข็งเดินหน้าสู้ภัยศึกออนไลน์ป้องกันสิทธิผู้บริโภคระดับภูมิภาค
ก่อนอื่นก็ขอบคุณเพื่อนสื่อมวลชนนะคะที่วันนี้มาเป็นพยานในการทำข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ขององค์กรผู้บริโภคในภูมิภาคอาเซียนบวกสามนะคะซึ่ง เอ่อ เรามีทั้งหมดเนี่ยที่มาร่วมลงนามเนี่ยก็เก้าประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะทำงานร่วมกันเกี่ยวข้องกับเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคขององค์กรผู้บริโภคองค์กรผู้บริโภคในภูมิภาคอาเซียนบวกสามนะคะก็ ขออนุญาตเรียนว่าโดยสรุปของ ข้อตกลงเนี่ยพูดถึงความร่วมมือในการที่จะมีบุคคล มาร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำงานอย่างจริงจังในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกติกากฎหมายและรวมถึงความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจดิจิทัลและก็ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะคะแล้วก็แน่นอนที่สำคัญเราได้คุยกันถึงว่าประเด็นที่เราจะทำงานเบื้องต้นเนี่ยก็คือการจัดการภัยทางไซเบอร์นะคะที่จะทำงานร่วมกันซึ่งอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญประเด็นที่สองเนี่ยเราจะทำงานในเรื่องของการเรียกว่าตรวจสอบระดับการคุ้มครองผู้บริโภคของสมาชิกในประเทศอาเซียนนะคะว่า มีการให้ความสำคัญเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคมากแค่ไหนแล้วก็แน่นอนฮะเราก็จะมี ความร่วมมือในการ พัฒนาศักยภาพและรวมทั้งความรู้ให้กับเพื่อนในกลุ่มประเทศอาเซียนร่วมกันค่ะโดยสรุปก็ประมาณนี้ค่ะค่ะ
อาเซียนไม่โดดเดี่ยวนะคะ เราจะร่วมมือกัน
แน่นอนฮะอย่างประเทศไทยเนี่ยชัดเจนนะคะว่าของเราเนี่ยมีคนฆ่าตัวตายเนาะจากการที่ถูกหลอกลวงแล้วก็มีความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจหรือเอ่ออย่างเพื่อนเราจากเวียดนามเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่าของเขาเนี่ยก็เจอไปไม่น้อยทีเดียวนะคะถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่ของประเทศไทยเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของ จี ดี พี เพราะฉะนั้น แล้วก็เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงระบบในการป้องกันปัญหาให้กับผู้บริโภค อย่างน้อยเรามีสองประเทศนะฮะที่เสนอเรื่องการหน่วงเงินให้กับผู้บริโภคเพื่อลดความเสียหายคือประเทศไทยแล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์นะฮะที่ทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะที่ทำให้การโอนเงินเนี่ยช้าลงเพื่อลดความเสียหายแต่ไม่กระทบกับการใช้ชีวิตของผู้บริโภคและถ้าใครคิดว่าตัวเอง ไม่มีปัญหาก็สามารถไปปลดการหน่วงเงินได้แต่แน่นอนการหน่วงเงินเนี่ยจะช่วยทำให้ความเสียหายที่ขณะนี้อย่างเช่นบางคนก็หมดตัวบางคนถึงกับฆ่าตัวตายบางคนเงินสะสมมาทั้งชีวิตก็หมดเลยในไม่กี่วินาทีนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามาตรการหน่วงเงิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยจะลดความเสียหายให้กับผู้บริโภคและไม่กระทบกับการใช้ชีวิตเพราะว่าเราใช้เงินในการซื้อของเนี่ยต่อครั้งก็ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทที่เราเสนอนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะลดความเสียหายให้กับตัวผู้บริโภคได้มากค่ะก็แน่นอนฮะเราคาดหวังว่าจะลดลงและเราทำเอ่อเรียกว่าหลักเกณฑ์ที่จะตรวจสอบว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีความเสียหายในส่วนนี้ลดลงอย่างไรอย่างเช่นเอ่อเราก็ได้เห็นนะฮะว่า Who's Call ได้รายงานประเทศไทยเป็นประเทศแรก ที่มี มิจฉาชีพโทรมามากที่สุดรองลงมาก็เป็นประเทศเวียดนามแล้วก็ลดหลั่นกันลงไปเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็ต้องทำให้ความเสียหายในส่วนนี้ น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ The question regarding uh, uh, what the what do we expect on the uh, cybercrime or the scammer decreasing in our own country from this uh, memorandum? Yeah, we I already done. Yeah. เขาบอกว่าคือเราตกลงกันว่าเราจะทำ ประเด็นที่จะทำร่วมกันเบื้องต้นเนี่ยก็คือเรียกว่า Digital Index ซึ่งจะดูถึงอย่างเช่นความรู้ของผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจดิจิทัล กติกาที่กำกับเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจดิจิทัลหรือแม้กระทั่งระดับของ การเท่าทันของผู้บริโภคในเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ส่วนหนึ่งเราจะทำงานร่วมกันแล้วก็แน่นอนฮะ ความร่วมมือซึ่งขณะนี้เราน่าจะมีเนี่ยก็คือเรื่องการสนับสนุนการช่วยเหลือกันเวลาเราได้รับเรื่องร้องเรียน เรียกว่า เอ่อ cross border เอ่อในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เอ่อก็แน่นอนฮะก็คืออย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งรีบโอนแล้วก็ตรวจสอบก่อนแต่แน่นอนฮะขณะนี้ถ้าสภาองค์กรผู้บริโภคจะแนะนำเนี่ยก็คือ เอ่ออย่าซื้อของจากเพจที่เราไม่รู้จัก อย่าซื้อของจากสิ่งที่พบว่ามันถูก เนาะหรือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดจนไม่น่าเชื่อถือก็เรียนเชื่อว่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ <coughs> เราซื้อของจากบริษัทไหนเราต้องโอนเงินเข้าบริษัทนั้น <coughs> ไม่ใช่เราโอนเงินให้กับนายหมูนายหมาที่ไหนก็ไม่รู้นะคะซึ่งอันนี้แน่นอนว่าเป็นโจรแน่นอนแล้วก็ อยากให้ <coughs> รู้ว่าคนขายของเนี่ยเป็นใครขณะนี้เราไม่รู้เลยว่าคนขายของเป็นใครนะฮะคนขายของมีโจรปลอมอยู่เยอะแยะมากมายซึ่งอันนี้ก็ไม่ปลอดภัยเชื่อว่ากระทรวงดีอีก็ต้องเร่งปรับปรุงให้ เมตาเอง Facebook เองเร่งขึ้นทะเบียนคนที่ขายของใน Meta System ค่ะ